พ่อบ้านราชาปีศาจเจ็ดเจ็ดสอง ความงามของชิงเฉินนั้นช่างน่าหลงใหลเสียจริง แม้แต่เด็กเหลือขออย่างเขาก็ยังหลงนาง ซานน้อย นี่คือภรรยาของข้า และตั้งแต่นี้ไปนางคือแม่ของเจ้า แม่ ดี ไม่เลวเลย ข้าชอบนะ ซานน้อย เจ้าจะรับมือคนพวกนี้ไหวหรือเปล่า จะลำบากเกินไปหรือไม่ เฮ้อ เจ้าพวกกระจอกนี่ก็แค่ของว่างเท่านั้นแหละ <laughs> ท่านพ่อท่านแม่ โปรดรอสักเอ่อครึ่งชั่วยาม ข้าจะกวาดล้างพวกเศษสวะนี่ให้สิ้นซากเอง เจ้าเด็กนี่ เหมือนพ่อไม่มีผิด คุ้นกับคนง่ายนะ คำว่าแม่นั้นเรียกได้ลื่นปากดีจริงๆ เจ้าใช้กลอุบายแบบใดกันแน่ ถึงได้จับยอดฝีมือเช่นนี้มาเป็นลูกได้ อืม ก็เหมือนการหลอกล่อสตรีงามเลิศล้ำอันดับหนึ่งในใต้หล้าให้มาอยู่ข้างกาย มาเป็นภรรยาของข้ายังไงเล่า ร้ายกาจนัก ตั้งแต่เมื่อใดกันที่ปากเจ้าลื่นไหลถึงเพียงนี้ เอ๊ะจะเออเออเออคือเออพวกเจ้าสองคนมาเกี่ยวเออพาพาพาราสีกันอยู่ตรงนี้ทั้งเล่นและหยอกล้อกันแล้วปล่อยให้ลูกตัวเองออกไปสู้กับเอ่อพวกสัตว์ประหลาดระดับไร้ตัวตนขั้นเก้าทั้งสี่คนนั่นน่ะหรือเจ้าหนู เจ้าคิดจะออกหน้ารับแทนฝ่ายมาจริงหรือ พวกข้าสี่คนจะไม่ยอมใจอ่อนแน่นอน อายุเพียงแค่นี้แต่กลับมีรากมารยังลึกเสียแล้ว และพวกข้าสี่คนจำเป็นต้องกำจัดมารเพื่อพิทักษ์ธรรมและช่วยปลดปล่อยเจ้าจากภาระทั้งโลก เฮ้ย เสแสร้งนัก หากคิดจะลงมือก็ลงมือเสียสิ จะพูดพร่ำทำเพลงไปใหญ่เล่าตูเออเออที่พูดมาก็เพราะอยากทำให้การรังแกผู้น้อยดูชอบธรรมเท่านั้น หืม ช่างหน้าไหว้หลังหลอกเสียจริงอืมยาทุกคนถอยหลังออกไป ออกห่างจากพวกเขาเดี๋ยวนี้ โห พวกเจ้าสี่คนก็ไม่ได้ตาบอดนี่นา เมื่อครู่ข้าเห็นแก่ว่าพวกเจ้าเป็นคนพิการจึงได้คิดออมมือไว้ เฮ้อ เจ้าพวกสิบแปดมงกุฎ กล้าหลอกให้ข้าสงสารหรือ เออจั่วฟานและพวกพ้องอยู่ตรงนู้น เออจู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 จั่วฟานลูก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 ชายของเจ้าเป็นตัวอะไรกันเนี่ย ตอนนี้รู้แล้วสินะ ว่าเหตุใดข้าถึงไม่ให้เขาเข้าร่วมศึก เสียตั้งแต่แรก เฮ้ยพวกเขาหรือเขาคือไพ่ แห่งการทำลายล้างอย่างไรเล่า หากเริ่มโมโหขึ้นมาแล้วก็ไม่มีที่จะหยุดเขาได้เลย เออ เป้าหมายของพวกเราคือการสั่งสอนสำนักชวนเทียนและทำลายชื่อเสียงของพวกเขา พวกเจ้าคิดจะทำลายทั้งสำนักจริงหรือ ไม่อย่างนั้นแล้วจะไปอธิบายกับสถาบันมังกรคู่ได้อย่างไร ดังนั้นหากไม่จนตรอกจริงๆ ข้าก็ไม่อยากปล่อยเด็กคนนี้ออกมาอาละวาดเลย เผื่อพลาดพลั้งเพียงช่วงมือ อาจทำให้สำนักที่สืบมาเป็นพันปีต้องพังพินาศลงในชั่วพริบตา เฮ้อ น่าเสียดายที่ฝ่ายนั้นไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ดึงดันบีบคั้นข้าให้ใช้ไพ่ตาย เช่นนั้นก็จงชดใช้กรรมของพวกเจ้าเสียเถอะ จะโทษข้าก็คงไม่ได้ เออ พี่ใหญ่ ดูเหมือนว่าพวกเราจะเป็นฝ่ายที่บุกมารุกรานพวกเขาก่อนนะ เจ้าเด็กเวรอย่าได้ยิงพยองไป เมื่อครู่พวกข้าเพียงแค่ประมาทเล็กน้อย จึงไม่ทันได้ตั้งตัว อย่าคิดว่าพวกข้าสี่คนจะเล่นงานเจ้าไม่ได้ เจ้าหมาแก่เอ้ย ถ้าแน่จริงก็เข้ามาซะ เฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ นี่คือ ค่ายคอนโจเทียนสี่ธาตุงั้นหรือ จบแล้วนะครับสำหรับตอน เจ็ดเจ็ดสอง อ่าผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอขอบคุณมากนะครับ